สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวัน มีการพูดคุยเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้าอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับเรื่องแรกนะครับก็โยงมาในเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดกันเลยนะครับก็ช่วงนี้นะครับพี่โดเราเนี่ยก็มีกระแสเรื่องของการย้ายทีมต่างๆนานานะครับออกมาจากสื่อชั้นนำในอังกฤษมากมายนะครับท่าทีของแมนยูเนี่ยก็คือไม่ต้องการปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมนะครับแต่ทีเนี้ยมันมีอีกกระแสหนึ่งนะครับที่มีการเล่นข่าวกันออกมานะครับจาก อี เอส พี เอ็น นะฮะ ก็เป็นกระแสที่ฟังหูไว้หูกันเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับข่าวลือข่าวก็สิบอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ นะฮะความน่าเชื่อถือ อี เอส พี เอ็น เนี่ยมีการระบุกันออกมาครับว่าแมนยูเนี่ยได้มีการตัดสินใจขายคริสเตียโนโรนัลโดออกจากทีมแล้วนะครับหลังจากที่บอร์ดบริหารเนี่ยได้มีการพูดคุยกับเอริกเทนฮากแล้วก็ได้บทสรุปว่าการปล่อยตัวโรนัลโดออกจากทีมไปเนี่ยจะเป็นผลประโยชน์ระยะยาวต่อทีมมากกว่า รวมถึงนักเตะรายอื่นมากกว่าที่จะรั้งโรนัลโดให้อยู่กับทีมต่อไปในช่วงซีซั่นหน้านะครับ ซึ่งตามรายงานระบุเพิ่มเติมเนี่ยบอกว่าโรนัลโดยังเหลือสัญญากับแมนยูอีกหนึ่งปีนะครับแต่ว่าเรื่องของการทำทีมของเทนฮากเนี่ยคือถ้าเกิดทางโรนัลโดย้ายออกไปเนี่ยเทนฮากเนี่ยจะมีโอกาสสร้างทีมขึ้นมาใหม่ได้แบบอิสระมากขึ้นนะครับ อีกทั้งน่าจะเป็นการส่งผลดีต่อบรรยากาศในห้องแต่งตัวอีกด้วยนะครับที่ในช่วงซีซั่นก่อนเนี่ยมันมีข่าวลือออกมาว่าแมนยูเนี่ยมีการแบ่งกันแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนอะไรประมาณนั้นนะครับถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยจะมีนักเตะหลายรายที่มีการยืนยันไปแล้วนะครับว่าไม่ใช่ความจริงนะครับแถมทั้งการไปของโรนัลโดเนี่ยก็จะช่วยลดในเรื่องของการแย่งความเป็นผู้นำในทีมระหว่างแฮร์รี่แม็กไกวร์แล้วก็บรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับที่ถือว่าเป็นหัวโจกของทีมนะก่อนหน้านั้นที่โรนัลโดจะย้ายมานะครับซึ่งนอกเหนือจากนี้นะครับว่ากันว่านักเตะภายในทีมเนี่ยก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าโรนัลโดเนี่ยนะครับก็เตรียมที่จะย้ายออกจากทีมอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ารอเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นครับที่จะมีการแจ้งไปยังสโมสรให้รับทราบนะครับว่าเขาเนี่ยต้องการอำลาทีมหลังจากที่มีผลงานที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ในช่วงซีซั่นที่ผ่านมานะครับ นอกจากนี้เหตุผลสำคัญก็คือโรนัลโดเนี่ยมีความต้องการที่จะไปเตะในโปรแกรม ยู ซี แอล ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นซีซั่นหน้าเนี่ยแมนยูไม่มี แต่ทีมอื่นเนี่ยสามารถประเคนให้กับพี่โดเราได้นะครับโดยเฉพาะหลายๆทีมที่เป็นในลิสต์รายชื่อปลายทางของทางโรนัลโดนั่นแหละแต่ถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับมีการระบุเพิ่มเติมอีกนะครับว่าแมนยูเนี่ยก็พร้อมรับฟังข้อเสนอแบบรอบคอบนะไม่ได้เร่งรีบเรื่องของการปล่อยตัวนักเตะรายนี้แต่อย่างใดนะครับแล้วก็เชื่อว่าพวกเขาเนี่ยก็ไม่อยากปล่อยโรนัลโดให้กับ chelsea ด้วยนะครับที่เป็นคู่แข่งร่วมลีกกันนะครับเนื่องจากว่าเราก็ทราบกันดีครับว่าถ้าเกิด chelsea ได้ไปเนี่ยมันก็เป็นการเพิ่มความแข็งแกร่งในการเสริมทัพให้กับ chelsea ไปอีกนะครับมันก็จะเป็นการส่งผลกระทบเลวร้ายต่อสโมสรยิ่งขึ้นนะครับซึ่งโอกาสที่ แมนยูถ้าจะปล่อยจริงๆนั้นจะเป็นทีมนอกลีกมากกว่า อาจจะเป็นบาเยิร์นนะครับหรือว่าหลายๆทีมที่มีข่าวเชื่อมโยงนั่นแหละนะก็ติดตามมาดูนะครับเรื่องของอนาคตของโรนัลโดขณะที่เรื่องราวเกี่ยวกับโรนัลโดที่ย้อนกลับไปในยุคของราล์ฟ รังนิกเนี่ยนะฮะมีการเปิดเผยจากดิแอตแลนติกครับสื่อชื่อดังเนี่ยก็มีการระบุกันออกมานะครับว่า ทางราล์ฟ รังนิกเนี่ยได้มีการส่งข้อความไปหาบอร์ดระดับสูงของแมนยูอย่างจอห์นเมอร์เทอร์หรือว่า ทางริชาร์ดอาร์โนซึ่งเป็น ซี อี โอ ของทางสโมสร ให้มีการพิจารณาปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมในช่วงมกราคมที่ผ่านมานะครับแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับทางบอร์ดก็มองว่ามันเป็นเหตุผลที่ไม่สมควรที่จะปล่อยหรือว่าบอกปัดข้อเสนอหรือว่าข้อความจากราล์ฟ รังนิกไปนะครับราล์ฟ รังนิกเนี่ยมองว่าถ้าเกิดจะสร้างทีมแบบระยะยาวเนี่ย โรนัลโดเนี่ยไม่เหมาะสมในการสร้างทีมแบบระยะยาวในมุมมองเขาแถมทั้งการสร้างทีมเนี่ยว่ากันว่าทางโรนัลโดเนี่ยก็น่าจะขัดกับวิธีการสร้างทีมของในยุคของทางราล์ฟ รังนิกด้วยนะครับมันก็เลยทำให้ราล์ฟ รังนิกเนี่ยก็มีการเสนอไปแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่มีข่าวกันออกมานะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็มาโฟกัสในเรื่องของภายในสโมสรกันบ้างนะครับก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการฝึกซ้อมนะครับตอนนี้นะครับนักเตะหลายคนที่เป็นตัวหลักเนี่ยก็เริ่มกลับมาลงซ้อมได้ตามปกติแล้วนะครับหลังจากที่ไปพักผ่อนกันมาเพิ่มเติมนะครับ เรื่องการฝึกซ้อมครับเรื่องแรกก็คือบทบาทของสตีฟแมคคลาเรนนะครับถ้าใครได้สังเกตดูแบบดีๆเนี่ยนะฮะสตีฟแมคคลาเรนนอกจากมีบทบาทในการคุมการฝึกซ้อมช่วยงานของเอริกเทนฮากเป็นหลักแล้วเนี่ยนะฮะเจ้าตัวเนี่ยยังมีหน้าที่ไปเป็นเหมือนกาวใจจุดเชื่อมโยงระหว่างทีมงานโค้ชกับทางนักเตะด้วยนะครับซึ่งเราจะได้เห็นว่าสตีฟแมคคลาเรนเนี่ยจะเข้าไปคุยกับนักเตะทุกๆคนนะครับในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นการ train การแบบพูดคุยหยอกล้อกันนะครับหรือการให้คำแนะนำอะไรต่างๆนะครับบทบาทของเขาเนี่ยหลากหลายพอสมควรนะครับนี่คือบทบาทของทางสตีฟแมคคลาเรนที่เราได้เห็นจากคลิปวิดีโอการฝึกซ้อมหรือว่าภาพการฝึกซ้อมนะครับจุดเนี้ยเทนฮากเนี่ยต้องการให้สตีฟแมคคลาเรนเนี่ยทำหน้าที่แบบนี้แหละนะฮะอย่างที่เราเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยมีการหาคำตอบกันมาตกลงแล้วเนี่ย เราไปดึงสตีฟแมคคลาเรนเนี่ยมาเพราะอะไรนี่คือคำตอบเลยนะครับส่วนภาพการฝึกซ้อมนะครับก็เหมือนเดิมครับแนะนำว่าไปดูเพิ่มเติมจากเว็บไซต์ของทางสโมสรกันได้นะครับก็มีให้รับชมกันมีทานแรดนะครับพวกบรรดาดาวรุ่งนะฮะ นี่บรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับพวกผู้เล่นชุดหลักก็เริ่มกลับมาลงซ้อมได้ตามปกตินะครับอองโตนี่มาซิยาวเอริกเทนฮากคุมซ้อมนะครับแม็กโทมิเน่นะเออวารานก็มาแล้วนะครับเนี่ยครับ ก็มีการติวเข้มเพิ่มเติมกันไปนะครับในเรื่องของการฝึกซ้อมนะครับ แล้วก็ประเด็นที่สามที่ต้องพูดถึงกันเนี่ยก็คือเรื่องของเจดอนซานโชนะครับว่ากันว่าเจดอนซานโชเนี่ยคือมีเรื่องของอะไรดีๆเพิ่มขึ้นนะจากการฝึกซ้อมในยุคของทางเทนฮากนะครับตั้งแต่สัปดาห์แรกนั่นแหละนะเจ้าตัวเนี่ยฝึกซ้อมได้ดีนะครับตามแหล่งข่าวที่มีการระบุกันออกมานะครับแล้วก็เจ้าตัวดูที่จะแฮปปี้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับดูที่จะมีรอยยิ้มหลังจากที่ในช่วงซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าตัวอาจจะมีฟอร์มการเล่นที่ไม่ลงล็อกสักเท่าไหร่นะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นอะไรดีๆนะที่เราได้เห็นกันนะครับส่วนเรื่องของหลังจากนี้เราก็มารอดูกันดีกว่านะครับว่าจะมีทิศทางอะไรแบบไหนกันบ้างนะครับ ภาพการฝึกซ้อมก็ปล่อยไหลกันไปแบบเรื่อยๆนะครับนี่ครับที่ทางสโมสรปล่อยมานะครับนี่ เอริก แรมซี่นะครับก็ยังอยู่ในทีมงานชุดใหญ่ของแมนยูอยู่นะครับก็ยังไม่ได้ไปไหนนะฮะเจมส์การ์เนอร์นะครับที่เราเนี่ยก็รอชมฝีเท้ากันนะเพราะว่าไปยืมตัวกับ Nottingham Forest แล้วคือผลงานดีนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ไปดูคลิปไปดูภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับนะก็บอกมาแล้วนะครับที่ไหนนะฮะ ส่วนเรื่องราวต่อมากันบ้างนะครับก็เป็นเรื่องของอเลสเวร่านะครับ เอ่ออเลสเวร่าเนี่ยไม่เห็นมารายงานตัวที่สนามซ้อมคาร์ริงตันนะครับมีเหตุผลอยู่นะครับเนื่องจากว่าอเลสเวร่าเนี่ยเพิ่งทำภารกิจกับทางสโมสรฟลาเมงโกเสร็จนะครับในระหว่างการยืมตัวนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยจะได้โอกาสเรื่องของการพักผ่อนเพิ่มเติมนะครับทางสโมสรก็เป็นคนอนุมัติเองนั่นแหละนะฮะซึ่งแหล่งข่าวเนี่ยมีการเน้นย้ำนะครับว่าระดับความฟิตของเบร่าเนี่ยก็ยังมีสูงอยู่นะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยนะครับก็ได้รับโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอกับทางฟลาเมงโกนะครับแล้วก็เล่นมาติดต่อกันหลายนัดนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของความฟิตเนี่ยไม่น่ามีปัญหานะครับซึ่งการที่เบร่าจะกลับมาลงซ้อมแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับทีมชุดใหญ่ของแมนยูในยุคของทางเทนฮากเนี่ยน่าจะไม่ใช่ปัญหาน่าจะปรับตัวได้แบบรวดเร็วนะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือเจ้าตัวเนี่ยจะมีส่วนร่วมในการทัวร์ช่วง pre-season ในช่วงสัปดาห์ถัดไปหรือเปล่านะครับนั่นคือข้อสงสัยกันนะครับแล้วก็อีกกระแสหนึ่งก็คือเจ้าตัวเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงการย้ายออกจากทีมด้วยนะครับก็รอติดตามกันนะฮะส่วนเรื่องราวที่เชื่อมโยงมาในเรื่องของคริสเตียน เอริกเซนกันบ้างนะครับก็มีการคาดการณ์เกี่ยวกับ line up ถ้าเกิดแมนยูได้เอริกเซนเข้ามาเสริมทีมนะครับอย่างเป็นทางการจะมีการจัดตำแหน่งเอริกเซนอย่างไรนะครับตามการคาดการณ์ของ เอ็ม อี เอ็น นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันดีกว่านะครับ สำหรับแผนแรกเนี่ยเราจะได้เห็นว่าเอาเอริกเซนเนี่ยยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกไปเลยนะครับในระบบ สี่ สาม นะครับแล้วก็กลางเนี่ยจะเป็นเฟร็ดแม็กโทมินีแล้วก็เอริกเซนนี่แหละนะฮะถ้าเกิดแบบ เอาแค่เอริกเซนเป็นนักเตะรายใหม่คนเดียวนะต้องบอกก่อนนะครับโดยยืนแบบนี้นะฮะหลังโรนัลโดถ้าเกิดโรนัลโดไม่ได้ย้ายไปตำแหน่งเดียวกับบรูโน่เฟอร์นันเดสเลยนะครับบรูโน่อาจจะมีโอกาสไปเป็นตัวสำรองก็ได้ใครจะไปรู้ถูกไหมครับนะ ส่วนแผนที่สองนะครับหรือว่า ทางเอริกเซนเนี่ยจะไปยืนแบบกลางขวานะครับในระบบสี่สามแบบนี้นะฮะโดยมี แม็กโทมิเนเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ตัวรับตัวเดียวนะครับเฟสเนี่ยถัดขึ้นมาหน่อยนะครับเป็นมิดฟิลด์กลางซ้ายนะครับส่วนเอริกเซนกลางขวาซึ่งระบบแบบนี้นะครับทางแมนยูเนี่ยก็เคยเล่นมาแล้วนะครับนะก็ เอริกเซนสามารถเล่นได้นะครับคือเขาเล่นได้แบบทั้งตัวต่ำตัวสูงอยู่แล้วนะครับไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ หรืออาจจะมองไปแบบด้านข้างก็ได้เหมือนกันนะครับเป็นตัวริมเส้นได้เหมือนกันนะฮะเอริกเซนก็เคยเล่นมาก่อนนะครับเพียงแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยเราอาจจะชินตาในเรื่องของเอริกเซนเนี่ยเข้ามาเล่นเป็นตัวตรงกลางเท่านั้นเองนะครับเล่นเป็นตัวด้านข้างก็ได้ในยามที่ทางแมนยูเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับผู้เล่นได้รับบาดเจ็บหรือว่าอยากส่งลงเล่นในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปนะครับโอเคประมาณนี้นะครับนี่คือการคาดการณ์เกี่ยวกับการจัดทัพในส่วนที่เอริกเซนย้ายมาร่วมทีมแมนยูนะครับส่วนข้อมูลอื่นๆนะครับที่มีการเปิดเผยกันออกมาเนี่ยนะฮะมีการเปิดเผยกันออกมาครับว่าเอริกเซนเนี่ยมีความต้องการเรื่องของสัญญาเม็ดเงินค่าเหนื่อยอยู่ที่ราวๆ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับเอริกเซนได้มีการแจ้งไปยังสโมสรแมนยูแล้วนะครับแล้วก็ค่าธรรมเนียมในการเซ็นสัญญาเนี่ยอยู่ที่ประมาณสิบล้านปอนด์นะครับซึ่งยังไม่ชัดเจนนะครับว่าแมนยูเนี่ยจะตอบรับเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดเงินจำนวนนี้หรือเปล่าเพียงแต่ว่าตอนนี้การเจรจาเนี่ยมันไปไกลแล้วนะครับก็คือเอริกเซนมีการตอบรับข้อตกลงสามปีกับทางแมนยูเรียบร้อยนะครับส่วนเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยเงื่อนไขส่วนตัวเนี่ยก็ว่ากันอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็เรื่องของการมาของเอริกเซนเนี่ยมันไม่ได้มีผลกระทบต่อการทำดีลของเฟรงกี้เดยองนะครับเฟรงกี้เดยองเนี่ยแมนยูยังคงดำเนินการกันต่อไปซึ่งทางเฟรงกี้เดยองเนี่ยเราทราบกันดีว่าเป็นตัวเลือกแรกเป็นตัวเลือกที่ทางเอริกเทนฮากเนี่ยต้องการมากที่สุดนะครับคือถึงแม้ว่าจะได้เอริกเซนจะได้ลีซานโดรมาร์ติเนสเนี่ยแมนยูก็ยังคงพยายามคว้าตัวนักเตะรายนี้ให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเพียงแต่ว่าการเจรจาเนี่ยมันยังคงยืดเยื้อกันอยู่นะครับ ส่วนประเด็นปิดท้ายกันดีกว่านะครับก็เรามาดูในเรื่องของ ห้า ตัวแทนคริสเตียโนโรนัลโดกันนะครับหรือว่าห้าศูนย์หน้าที่แมนยูเนี่ยควรที่จะไปซื้อกันเข้ามานะครับตามคำแนะนำของเมลเลอร์นะครับแล้วก็ เอ็ม อี เอ็น นะฮะสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์ที่มีการวิเคราะห์กันออกมานะครับ นักเตะคนแรกครับก็คือปาโลดิบาล่าครับที่กำลังมองหาต้นสังกัดใหม่อยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวกับหลายๆทีมแหละแล้วก็ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวมาว่าแมนยูเนี่ยได้มีการเริ่มต้นติดต่อกับตัวแทนของดิบาล่าไปอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับหลังจากที่เคยให้ความสนใจมานานหลายปีละก่อนหน้านั้นนะครับแล้วก็หยุดให้ความสนใจมาแล้วก็กลับมาให้ความสนใจอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเรื่องของการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับโรนัลโดย้ายออกจากทีมเนี่ยทำให้แมนยูก็ต้องมีการมองหากองหน้ารายใหม่แบบจริงจังเพิ่มขึ้นซึ่งดิบาล่าก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ส่วนอันที่สองครับก็เป็นนักเตะที่ถือว่าเป็นแนวรุก ว่ากันว่าเป็นแนวรุกที่เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งของแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ว่าได้ในใจของทางเทนฮากด้วยที่เทนฮากต้องการนะครับนั่นคือแอนโทนีของทางอาแจ็คนะฮะ อาจจะไม่ใช่ศูนย์หน้าตัวเป้าครับแต่ว่าเป็นพวกแบบแนวรุกด้านกว้างศูนย์หน้าด้านกว้างมากกว่านะครับที่ทางเทนฮากเนี่ยมีการเอามาปรับใช้ ทั้งเรื่องของการทำประตูแล้วก็การออกบอลการแอสซิสต์ต่างๆนานาได้สำหรับแอนโทนีนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าเรื่องของมูลค่าของนักเตะรายนี้ตอนนี้มันพุ่งไปสูงมากๆแล้วนะครับอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบล้านปอนด์ไปแล้วนะครับ ส่วนรายที่สามครับก็เป็นโดมินิก คาเวิร์ตลูวินนะครับของทางเอเวอร์ตันนะฮะนักเตะรายนี้ก็เคยเป็นข่าวแมนยูมาอยู่บ่อยๆเหมือนกันนะครับข่าวไม่ได้แรงนะครับแต่ว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่น่าสนใจนะฮะนี่ก็คือศูนย์หน้าที่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่แล้วแล้วก็ราคาน่าจะไม่แรงเกินไปนะครับแต่ที่สงสัยก็คือเอเวอร์ตันเนี่ยเพิ่งปล่อยริชาร์ดิซอนไปเนี่ยจะปล่อยโดมินิก คาเวิร์ตลูวินออกไปอีกตัวหลักไปแล้วหนึ่งรายเกี่ยวกับตัวรุกนะฮะจะปล่อยไปอีกก็แปลกๆอยู่นะครับในเรื่องนี้อาจจะคิดหนักอะไรประมาณนั้นมากกว่านะครับรายที่สี่ครับก็ไปเบียดแย่งในเรื่องของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ของบาเยิร์นซะเลยนะครับซึ่งตอนนี้เลวานก็มีข่าวกับบาร์ซ่าแล้วก็อีกหลายทีมในยุโรปเต็มไปหมดเลยนะครับถึงแม้ว่าข่าวเนี่ยจะโยงไปที่บาร์ซ่าซะเยอะแต่ว่า ถ้าเกิดแมนยูลองที่จะไปปาดหน้าไปพูดคุยดูไปสอบถามดูเนี่ยมันก็มีโอกาสลุ้นเหมือนกันที่จะดึงเลวานเนี่ยเข้ามาแทนโรนัลโดได้นะครับก็เป็นกองหน้าระดับ world class อีกคนหนึ่งแหละที่น่าสนใจถึงแม้ว่าอายุจะมากแล้วแต่ว่าคุณภาพยังมีอยู่นะครับแล้วก็รายสุดท้ายเนี่ยนะครับก็เป็นมานอกสายตาเลยนะครับก็คือจานลูก้าสคามาค่านะครับของทางซาซูโอโรเป็นศูนย์หน้าที่กำลังได้รับข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆทีมในยุโรปเหมือนกันนะครับราคาค่าตัวไม่แรงนะครับแล้วก็ผลงานเนี่ยกำลังพัฒนาขึ้นแบบเรื่อยๆนะครับอายุก็ยี่สิบต้นๆเท่านั้นเองนะครับนะซึ่งก็มีข่าวกับแมนยูบางๆมาอยู่บ้างนะครับแต่ว่าไม่ได้หนักอะไรนะฮะแมนยูอาจจะมีการให้ความสนใจแบบจริงจังก็ได้เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าตัวเลือกหลักๆที่แมนยูต้องการเกี่ยวกับแนวรุกเนี่ยเขาก็มีตัวเลือกอื่นๆแล้วนะครับส่วนนักเตะหลักๆของเราเนี่ยมันก็ไม่เหลือแล้วครับนอกจากนักเตะที่มีการแนะนำประมาณนี้นะครับที่มันน่าสนใจนะฮะหรืออาจจะเป็นตัวละครลับไปเลยนะครับก็รอติดตามกันในเรื่องนั้นนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับเราเจอกันคลิปหน้านะครับ